Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โรตีนะคะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ ตอนนี้โรตีก็มาอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาปิดเปิดนะคะ จากเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะต่อหนึ่งคนนะคะ ต้องเก็บหนึ่งกิโลค่ะ ราคาห้ายูโรค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เด็กขวบ อันนี้ก็ชั่งตาชั่งนะคะ ชั่งตะกร้า เป็นน้ำหนักของตะกร้านะคะ ตรงป้ายพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับสายพันธุ์ของสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ เขาก็จะเขียนป้ายติดไว้ค่ะ ป้ายขาวๆนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ของสวนนี้นี่เขาจะย้ายที่นะคะ ในละแวกนี้เขาจะไม่ปลูกซ้ำๆนะคะ ข้อดีของที่นี่ก็คือไม่ไม่เสียค่าเข้านะคะ ไม่มีค่าผ่านประตูนะคะ เหมือนอีกไร่หนึ่งปีที่แล้วที่โรตีไปเก็บอ่ะ มันจะต้องเสียค่าเข้านะคะ โรตีเก็บอันที่มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่สุกๆอะไม่เหลือแล้ว แล้วก็ เผื่อไปเก็บไว้ที่บ้านสักสองวันนะคะ มันจะได้ไม่เน่านะคะ ถ้าเก็บทิ้งมันงอมไปจากไร่แล้วอะ เดี๋ยวโรตีกินไม่ทันก็เสียดายอีกนะคะ ก็เลยเอา ผสมกันไป นี่ลูกนี้สวยเลย เพราะว่าไร่เขาเปิดหลายวันแล้วนะคะ โรตีโมแต่ไปทำงานแล้วก็ขับรถผ่าน จน หญ้าปากคอกมากๆค่ะ ขับรถผ่านทุกวันเลยค่ะเส้นนี้ โรตีก็มีเรื่องให้บ่นอีกแล้วค่ะ เก็บไปเก็บมา กุญแจรถใส่ไว้ในตะกร้าค่ะ สตรอเบอรี่ก็ทับเต็มเลยค่ะเนี่ยคันนี้ต้อง ต้องมารื้อสิคะ กุญแจอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ เป็นสามภูเลยค่ะ อันนี้เห็นไหม ไร่เขาจะกว้างขวางนะคะ ถ้าขยันเดินไปข้างหลังหน่อยก็จะเจอลูกใหญ่นะคะ ถ้าอยู่ข้างหน้า สำหรับคนมีเวลาน้อยก็จะได้ลูกเล็กๆนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ เผื่อใครมาเก็บเราก็ปวดฉี่นะคะ มีห้องน้ำไว้บริการค่ะ นี่ค่ะ
So. Und ein Korb. Und wie wir es immer anziehen, das müssen wir zuerst einstellen. Drei Kilo siebenundsiebzig, ja. achtzehn Euro achtzig und wie viel müssen wir anziehen? Ja.
สิบยูโร ค่ะ
Grüß Gott.
สามกิโล
Das war ein kleiner.
เสร็จภารกิจวันนี้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวโรตีขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ